เรียนเชิญคุณบุญรัตน์นิธิกุลชัยนันท์ค่ะ
ดิฉันบุญรัตน์ ทิติกุลชัยนันท์ค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสให้เข้าสู่ธุรกิจ คือคุณจันเพ็ญแสนแก้วค่ะ ดิฉันก็ เป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็ไขมันสูงนะคะ ค่ะ ก็ตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะนะคะ ก็มีอาการแบบ บางทีก็กินข้าวไม่ได้นะคะ แล้วก็อาเจียนนะคะ แล้วก็เวียนหัวแบบ คือต้องนอนทั้งวันเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ พอคุณจันเพ็ญแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เปิดใจก็มาลองกินดูอะค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่กินก็คือบีมูเน่บีมอสิพัทแล้วก็บีมายนะคะ พอทานไปได้สักประมาณ2ชุดนะคะอาการต่างๆก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยทำงานได้นะคะ ค่ะ ก็ พอตัวเองดีขึ้นเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเกิดความประทับใจนะคะ ก็เลยอยากจะ บอกคนอื่นที่ไม่แบบก็ให้เขารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดิฉันไปหาหมอครั้งสุดท้ายเนี่ย ไปเจาะเส้นเลือดใหญ่ค่ะ ปรากฏว่า ดีขึ้นทุกตัวเลยนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะขึ้น main term เหมือนรุ่นพี่อะค่ะค่ะ ก็ขอ แชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ